หน่วยที่ 12 การใช้อินเทอร์เน็ตและไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อสืบค้นข้อมูล ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตหรือไซเบอร์สเปซ เป็นชื่อเรียกเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ที่เชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดต่างๆ ที่ตั้งอยู่อย่างกระจัดกระจายตามที่ต่างๆทั่วโลกเข้าด้วยกัน ทำให้การเคลื่อนย้ายข้อมูลข่าวสารจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งทำได้ง่ายขึ้น ไม่มีข้อจำกัดเรื่องระยะทางและเวลา ประวัติความเป็นมาของอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ซึ่งเริ่มก่อตั้งโดยกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา อินเทอร์เน็ตในยุคแรกๆ ประมาณปี พ.ศ. 2512 เป็นเพียงการนำคอมพิวเตอร์จำนวนไม่กี่เครื่องมาเชื่อมต่อกัน โดยใช้สายส่งสัญญาณเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างคอมพิวเตอร์ มีภารกิจหลักเพื่อในการวิจัยงานทางทหาร โดยใช้ชื่อว่า อาร์ปา บริการบนอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตที่ได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันมีดังนี้ 1. จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล 2. สนทนาแบบออนไลน์หรือแชท 3. World Wide Web 4. เกมออนไลน์ต่างๆ